ธุภาษา
อปะอปองอซองเห็นในอใสเห็นยอดอถอดพระคาถาอปะอปองอซองปัญญานะอุอุมุทะลุถึงปัญญาพุทธชักมาท่าชักใดในอัจฉยังมะมะ นักปกนักป้องนักล้อมนักกันโมปกโมป้องโมล้อมโมกันพุทธปกพุทธป้องพุทธล้อมพุทธกันท่าปกท่าป้องท่าล้อมท่ากันยะปกยะป้องยะล้อมยะกันปกป้องเลยนะโมพุทธายะ อิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิ ตะโจพระพุทธเจ้าจงมาเป็นหนังมั่งสังพระธรรมเจ้าจงมาเป็นเนื้ออัฐิพระสังฆเจ้าจงมาเป็นกระดูกติเพชรคงคงอิสวาสุสุสวะอิพุทธปิติอิ โอมคาบมหาคาบปุจคาบเลขทั้งพันทั้งร้อยมหาเลขตัวไหนเด่นขอให้บอกข้าพเจ้าพุทธังคาบมาพุทธังอย่าบังเถิด ธรรมังขาบมาธรรมังอย่าบังเถิดเปิดเลยพระองค์สังฆังขาบมาสังฆังอย่าบังเถิดเปิดเลยพระองค์ อมเสนกมหาเสนกเตียงเปียกเสนกเตียงเทวดาทั้งหลาย ข้าพเจ้าขอให้ โยมที่มาหาข้าพเจ้ามีนิมิต โอมซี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  นะโมพุทธายะนะมะพะทะจักขกสะอสังวิสุโรปุสะภุพะมะออุยถาพุทโมนะอุอะมะ อมโกอมกาอมกะกัญญาคินีกันผีแสนห้ามึงอย่ามาไกลลูกกูเด้ออมสหมติด โชคดีโชคดีถ้าโยมฝันแล้วโยมจำแม่นๆนะ
สา
ไม่ว่าจะมีเหตุการณ์อะไรมันจะมีนิมิตก่อน
สาธุ
นิมิตบอกเราก่อน อันนี้เรียนมาจากทาง
คือคนบอกไม่ซื้อนะปู่
เออ
อืม
ซื้อ
มันเรา
คนบอกซื้อตาบอด แล้วทีนี้คน
อ๋อ
ถ้าบอกตรงๆก็ตาแตก
อืม
ครูบาอาจารย์สอนไว้ ถ้าเอานิมิตนี่ถ้าโยมตีถูกมันจะถูกทุกงวด หลวงพ่อบุญทันอยู่ที่ขอนแก่นนะเขาจะบอกแต่ปัญหา
อืม
บอกโยมเขาสร้างวัด สร้างมีแต่วัดที่เจริญ หลวงพ่อหลวงปู่เก่าๆบอกแต่ปัญหาเนี่ย ถ้าเราบอกเป็นตัวมัน แต่ว่าหลวงปู่ก็ บอก ถ้าจะถูกก็ถูกตรงๆเลย แต่ก่อนตอนต่องวดหลวงปู่ตีสองสามศูนย์กับเก้าเจ็ด แล้วมันมาออกห้าน้อยสองสามศูนย์แล้วก็เก้าเจ็ดอีกสองสามวันนุ่น แล้วหลวงปู่ก็เลย ไม่เอาเก้าเจ็ด ก็เลยมาเอาตัวเด่นๆใส่กัน
ครับสาธุปู่เนาะ
เออ โยมก็เดินไปที่ศาลบ้าง
เดี๋ยวจะไปดูที่ศาลกันนะครับคุณผู้ชม
ยังไม่แตกมั้งหลวงปู่จุดไว้นั่น
มีตัวเลขกับปู่
มี
จ้าจ้าสาธุสาธุดูตัวเลขที่ศาล
มันจะมี ศูนย์ห้าสามนี่แหละ
ศูนย์ห้าสามอีกโอ้
กับห้าแปดนี่แหละ
ศูนย์ห้าสามกับห้าแปดนะ
อยู่นั่นนะ
เดี๋ยวจดไปก่อนเดี๋ยว
ธูปเสี่ยงทายนะหลวงปู่เป่าเทวดาแล้วก็ขอปู่
โอ
ขอปู่ขาว
้
ว่าโยม ไอ้ขุมทรัพย์พญานาคจะมาเยี่ยมปู่จะมาก็ขอให้
สาธุ
เป็นนิมิตเด้อหลวงปู่เห็นชัดๆก็เลยเห็น มันจะตัวตัวอยู่บนมันจะเป็นสามแล้วก็ห้าอยู่กลางแล้วก็มีศูนย์อยู่ล่าง นี่แหละ
ปู่จุดธูปไว้ใช่ไหมครับ
จุดธูปชัดเลย
ปู่จุดธูปไว้ที่ศาลศาล
ศาลปู่ขาว
ศาลปู่ขาว
อืม
ตัวใดนะปู่
ศาลปู่ขาวเดี๋ยวเราไปดูนะเราไปดูเลย
ครับเดี๋ยว
เดี๋ยวเราไปดูกัน
กลัวมันหายแล้วปู่ตัวใด
ไม่หายไม่หายเดี๋ยวเราไปจุดที่นั่นเลย
มันจะมีศูนย์ห้าสาม
อืมเดี๋ยวเราไปจุดเราไปจุดนั่นเลย
ศูนย์ห้า สามอะไรปู่
ไอ้กับห้าแปด
ห้าแปด
ห้าแปดมันเป็นตัวแดงๆอยู่อยู่ทูป
ครับอ่าเดี๋ยวไปดูเด้อปู่เด้อสาธุเดี๋ยวไปดู
เดี๋ยวเราไป ดูธูป
เออ
หลวงปู่นะ
ไปดูแล้วโยมก็กลับเลยเอาน้ำกินนะนั่นน้ำ
หลวง หลวงปู่บึงกาฬ จุดธูปไว้ที่ศาลปู่ขาว
อืม
เดี๋ยวไปเบิ่งกันนะครับว่ามีตัวใดกันแน่
ครับคุณผู้ชมครับเราไปดูที่ศาลปู่นะครับ นะครับปู่ว่า จุดตัวเลขอธิษฐานไว้วันนี้จะมี ช่องคุมทรัพย์พญานาคมานะครับก็ขอให้ บอกตัวเลขนะครับตรงๆนะครับ ก็จะมีตัวเลขอยู่นะครับคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเป็นตัวเลขตัวไหนอะไรยังไงนะฮะเราไปดูกันฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันฮะ ครับคุณผู้ชมครับนี่พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ ปู่บึงกาฬนะครับจังหวัดบึงกาฬนะครับคุณผู้ชมนะครับ ปู่ที่ให้โชคให้ลาภแล้วก็ร่ำรวย ไปหลายคนแล้วนะครับนะ ร่ำรวยไปหลายคนแล้วนะครับ
ทีมงาน ทีมงาน ทีมงานเราเดินทางมาเราจุดธูปไปรอเลย
ครับปู่รู้ว่าเรามาก็จุดธูปไว้รอเลยนะฮะคุณผู้ชม นี่ฮะ ศาล
ศาลปู่ขาว
นะครับศาลปู่ขาวแปดแปดแปดด้านข้างเนาะ ศาลปู่ขาวมีเลขแปดแปดแปดด้านข้างด้วยนะครับสาธุเด้อปู่
สาธุปู่ขาวลูกหลานเดินทางมาไกลนะครับขอโชคขอลาภกับปู่เด้อนะครับ
ลูกหลานไม่ได้ลบหลู่เด้อปู่เด้อ
นะครับเรามาดูกันนะครับผมว่าศาลพ่อปู่ ขาวว่าปู่บึงกาฬจุดไว้รอเรานะครับว่ามีตัวเลข
โอ้ จุดรอรอเรานะครับ เห็นแล้วชัดแล้ว
ที่หลวงปู่บึงกาฬจุดไว้รอนะครับหกห้าศูนย์
ไหน
เนี่ยตัวตัว
แอดจะพามาดูที่
เห็นไป
ก็ดูตัวเลขกันนะครับ
เห็นแล้วบ่
มีดูทั้งสองข้างเลยฮะคุณผู้ชมนะครับทั้งตัวเลขในการ จุดสูบเสียงทายนะครับ
ห้าห้าแปดนั่นแหละชัดเจนแล้ว
ห้าห้าแปดเนาะห้าห้าแปดละ
เขียนไว้ตัวแดงๆเริ่มเลยนะ
ห้าห้าแปดแล้วก็ในทูบเสียงทายด้วย
ในทูปเสียงไทยก็หกห้าศูนย์
หกห้าศูนย์นะครับ ครับคุณผู้ชมครับ นี่คือต้นตะเคียนนะครับที่เขาเรียกว่าตะเคียนคาราบาวนะครับที่นี่นะ คุณผู้ชมนะครับนะก็อย่างที่เห็นนะ ก็หลายๆอย่างนะครับก็มีอะไรที่แปลกๆโดยเฉพาะจอมปลวกขึ้นทั้งหลังนี่ก็แปลกเหมือนกันนะ คุณผู้ชม นะก็ นี่ก็น่าจะเป็นโอ่งโบราณนะครับ ไหโบราณเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมที่นี่นะ ก็อยากให้คุณผู้ชมชมบรรยากาศไปด้วยกันเนาะ ไปเป็นบรรยากาศไปด้วยกัน ศาลปู่ขาวนะครับสาธุเด้อปู่นะครับลูกหลานมาขอพรขอโชคขอลาภนะครับ อย่างที่เห็นนะครับคุณผู้ชมดูอีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับนะตัวเลข ตัวเลขเราได้แล้วนะครับนะตัวเลข อย่างที่เห็นนะครับ ก็แคปหน้าจอแล้วก็ดูเอานะครับแล้วก็ จงใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับก็เป็นแนวทางนะครับเป็นแนวทางให้แฟนๆ เอฟ ซี ช่องนะครับ เป็นแนวทางให้ เอฟ ซี ช่องนะครับก็ ดูอีกชัดๆก็คืออ่า หกห้าศูนย์กับห้าห้าแปดนะครับหกห้าศูนย์กับห้าห้าแปดนะครับ ไปฝาก เอฟ ซี ในช่องนะครับก็ขอให้ลูกหลานมีโชคมีลาภร่ำรวยเด้อปู่เด้อ สาธุลูกหลานขอลา ให้ลูกหลานเดินทางปลอดภัย ตรงนี้ก็จะเป็นป่านะคุณผู้ชมนะฮะ ป่าป่าทึบมากเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายภาพนิ่งหน่อยหนึ่ง ครับเดี๋ยวขออนุญาต เนี่ยให้ชมบรรยากาศที่นี่นะครับคุณผู้ชมเนาะ เป็นบรรยากาศที่ครึ้มฟ้าครึ้มฝนฝนไม่ตกตกปล่อยๆนะครับเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวตกนะครับ นี่คือ พาแฟนๆช่องมาชมนะครับมา หาโชคหาลาภนะครับที่ปู่บึงกาฬนะครับ ก็ระยะทางมาจากสุรินทร์ก็พอสมควรเด้อคุณผู้ชม <laughs> มาเพื่อแฟนๆช่องนะครับ มาเพื่อแฟนๆช่องเอา เขาเรียกว่ามาตามตัวเลขมาตามโชคลาภมาฝากแฟนๆช่องนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะ ลำบากเหมือนกัน ยังไงแล้วก็ขอให้กำลังใจกันเลยคุณผู้ชมครับ เหนื่อยให้กำลังใจกันนะครับเราจะได้มีโชคมีลาภด้วยกัน นะครับ ก็ปู่ท่านสร้างพระใหญ่นะครับอยู่หน้า อยู่หน้าวัดนะครับ อยู่หน้าพระใหญ่นะครับ ท่านก็สร้างพระใหญ่เดี๋ยวไปดูพระใหญ่ก่อนนะครับ ก่อนที่จะ จบคลิปนะครับเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูพระใหญ่ก่อนที่ปู่สร้าง ด้านล่างก็จะเป็น อาจจะเป็นห้องพระหรือห้องพักนะครับ หรือจะเป็นศาลานี่แหละครับคุณผู้ชมนะครับด้านล่าง อันนี้ก็บริเวณวัดนะครับ บริเวณวัดก็กว้างใหญ่นะครับแต่ว่าด้านหลังก็จะเป็นป่า นะครับด้านหลังก็จะเป็นป่า อ๋อโอเคสาธุ เนี่ยสวย วัดนะครับประกอบด้วยบารมีท่านสูงนะครับคุณผู้ชม นะครับนะฮะ บารมีท่านสูงนะ สาธุสาธุ ครับคุณผู้ชมเนี่ยก็คือ เป็น พระใหญ่นะครับที่ปู่ท่านสร้างนะครับปู่บึงกาฬท่านสร้างนะครับ ได้ปัจจัยมาจากญาติธรรมแล้วก็สร้างนะครับพระใหญ่ นะเพื่อเป็นสถานที่ เคารพกราบไหว้บูชานะครับ นะครับตามที่ท่านสวดเนี่ยท่านมีของดีเยอะนะครับปู่นะครับ ท่านก็มีของดีอยู่นะฮะคุณผู้ชมนะครับ แต่ก็ต้องใช้ปัจจัยในการสร้างอยู่นะครับกว่าจะเสร็จเนาะ นี่ครับบรรยากาศในในวัด ก็ ถนนก็ยังไม่เจริญเท่าไหร่นะ ครับคุณผู้ชมนะครับ ก็ยังไม่เจริญพอ
แถวเชียพุ่มแถวคู่เข้าหนองบัวลำพูนี่ แถวหนองคายโพนพิสัย
สาธุ
สาม
นี่ก็ทีมงานเรานะ
หนองวัวซ้อ หนองวัวซ้อที่จริงไม่จะเลื่อนกูอยู่ แต่ก่อนผมจุดธูปดอกเดียวหมูลงก็ได้ละเลย หัวหมูลงเลย ทีนี้ต้นรถต่ำนี่มันกับความจำนะ ต้องเอาตัวเน้นๆข้างใน
ตัวเน้นๆ
ตอน
ศักดิ์สิทธิ์เนาะปู่แถวนี้เนาะภูมิเจ้าที่เขาแรงนะปู่เนาะ
พุ่มต่อๆกันนะ
แรงนะปู่เนาะ
เรื่องพุ่มที่แม่นอยู่แถวหนองว่าซ้อนี่มัน ยายโสม
อืม
น้องแถวน้องอ้อน้องซ้อ ยายโสมใส่ชุดขาวๆดอกอวบๆแต่ว่าปูโสม แล้วก็ปูลุบ มือนั้นเมียไปเอาม้าก็ไปหลงทางไปหาปูลุบ ได้เจ็ดสามเจ็ด
ก็ฮอดน้ำพุสิ
เออเจ็ดสามแล้วบัดนี้ก็เลย ให้เพิ่นไปเป็นหวยอันห้าน้อยออกมือนั่นเจ็ดสาม บาทนี้ก็ บ่ได้ไปโดนแล้ว จนเป็นจังหวัดแล้วเนี่ย หนองบัวลำพู
น้ำมันลำพู
แต่ก่อนอยู่ผู้เก่าละ
ผู้เก่าผู้ขาวที่ผู้ปูเขาปั่นขาวขาว
ผู้เก่านี่ท่องคำหลายเลยทั้งนั้นเพิ่งมีของแปลกๆกับผู้ลังกานี่ มีพี่บังบดมีของขลังหลาย
อ๋อ
พวกเฮาก็ ไปเรื่อยๆแล้วชีวิตเป็นพระ
ครับ
อืม
ห้วยห้าหน่อยเนี่ยเพิ่นเอา เอาจังไดบ่ หลวงปู่
ห้าน้อยมันที่มามาแบบทุกคืนแบบเฮาเฮาที่ฝันหรอกแล้วเฮาตีเอา ตีเอาแต่ว่าหวยเขาเจ้าให้แบบเขาเจ้าเฮ็ดเป็นกิจลักษณะโอ้ยมันหลายหางโพด
โอ้หลายหางเยอะเกินเนาะปู่เนาะ
คันบ่ถือก็โอ้ยแย่แล้วเนาะ
เลขหลวงปู่มีแต่หางเดียวเนาะ
เฮาให้หางเดียว ขั้นมั่นใจให้หางเดียวเลย หลวงปู่เคยให้เพิ่นอยู่นี่เพิ่นมา สองหนึ่งกับเจ็ดสามนั่นน่ะให้หางเดียวก็เข้า แต่ว่าเก้าเจ็ดวันหนึ่งน่ะให้เพิ่นไป พาดคิดว่าหวยใหญ่ผัดออกสองสามมือเฮี้ยงกันแล้วเก้าเจ็ด เก้า